เอาละครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์ Triumph นะครับ สาขาภูเก็ต วันนี้จะมี จะมีอ่า ก็เรียกว่า Demo Day นะครับ กับเจ้ารุ่นนี้เลย Trident หกหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่ารถมันจะสวยขนาดไหนนะครับ จะขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับเราก็มาอยู่กับเจ้า Trident กันเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดู รอบนอกกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นชุดไฟ แอล อี ดี นะครับ รอบคันเลยนะครับผม มิติรถก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก นี่ดูกำลังพอดีกระทัดรัดสำหรับมือใหม่เลยนะครับ อ่าชื่อของมันคือ Trident หกหกศูนย์ นะครับ หกร้อยหกสิบ ซีซี อ่าฝรั่งเนี่ยนะครับฝั่งยุโรปก็จะทำ ซี ซี รถ ให้ตรงกับอ่าชื่อรุ่นเลยนะ หกหกศูนย์ นะครับ ความสูงจนถึงเบาะเนี่ย แปดร้อยห้า มิลลิเมตรนะก็ประมาณ แปดสิบ เซนนะ ถ้าเราเอามาคูณสองก็ คนส่วนสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นไปเนี่ย ก็จะขับคันนี้ได้แล้วนะครับผม สามสูบนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะ ไม่ใช่เป็น บล็อกของ หกเจ็ดห้า ไดโทนานะ เพราะว่าบล็อกนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมี performance ที่ ที่ดีกว่านะ แล้วก็ถ้านำมาใส่ในคันนี้เนี่ย ราคามันจะจะมากกว่า สามแสน แน่นอนนะครับ การจุดระเบิดเนี่ยก็ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะครับ ตามเอกลักษณ์ของรถของ Triumph นะครับผม ตัวรถนี่ก็ แปดสิบเอ็ด แรงม้านะ แปดสิบเอ็ด แรงม้า ก็ถือว่า ผมว่าขับใช้งานมันก็โอเคนะครับสำหรับแรงม้าที่อ่าแปดสิบเอ็ด นะครับ ไม่ใช่ แปดสิบหก แปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็ torque อยู่ที่ หกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ โอเคเลย หกเกียร์นะครับ ล้อหน้าด้านหน้านะครับ โช้คเป็นของโชว่านะครับ นี่เป็นของโชว่า ปั๊มหน้าเป็นนิสซินนะครับผม เป็นซ้ายขวาแล้วก็มี เอ บี เอส นะครับ ล้อหลังก็เหมือนกัน ล้อหลังก็เป็น เอ บี เอส นะครับ แล้วก็พันปั๊มเป็นนิสซิน แล้วก็จานเป็นซันสตาร์ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ โช้คหลังนี่เป็นของอะไรวะ เดี๋ยว โช้คหลังนี่ก็น่าจะ จะของโชว่าเหมือนกันนะ ตัวรถดูดีมาก แล้วก็น้ำหนักของเจ้าคันนี้เนี่ยนะครับ อ่า ก็ถือว่าไม่หนักนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ หนักกว่าเจ้า Street Triple อาร์ เอส ประมาณสัก สิบกว่ากิโลนะครับ นี่ดูตัวรถ คือตัวรถทรงมันสวยนะคุณดูนี่ มันเป็นทรงกระทัดรัดมากนะกระทัดรัดมาก เบาะนั่งเนี่ยก็เป็นเบาะชิ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็โอเคเลยแหละแบบนี้ แปลว่าคนนั่งหลังก็น่าจะโอเคนะครับ นั่งสบายแหละ แต่อาจจะมีแบบ ใส่ที่พักหลังนิดนึงนะ เพื่อให้ อ่า คนได้นั่งหลังได้สบายนิดนึงนะครับ เห็นแบบนี้มันอาจจะดูแบบเหมือนว่า มันดูเหมือนคนนั่งหลังไม่มั่นคงนะครับผม ส่วนความจุเชื้อเพลิงนะครับเป็น สิบสี่ ลิตรนะ ก็ถือว่า ก็โอเคแหละนะครับ สิบสี่ ลิตร สำหรับการ ขับท่องเที่ยวนะ รถแบบนี้เนี่ยก็ทำมาเพื่อ อ่า อาศัยแรงบิดรอบต้นนะ เพื่อให้มันขับสนุกแล้วก็ ขับในเมือง ก็คล่องตัวเลยนะครับ ดูจากทรวดทรงแล้วขับในเมืองนี่น่าจะคล่องตัวมากนะครับ ก็ถือว่าขับในเมืองสนุก ขับทางไกลก็โอเคนะครับ มันอาจจะสู้พวก หกร้อยห้าสิบ สี่สูบ ไม่ได้นะครับ อย่างเช่นพวกรถ Honda เนี่ยก็อันนั้นมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เรื่องความเร็วความแรง ในรอบปลายเนี่ยมันมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะ แต่ว่า อันเนี้ยเนี่ยนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบาอะไรก็แล้วแต่นะมันทำให้การขับมันสนุกนะครับ ขับในเมืองก็คือขับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันได้ทุกวันเลยนะครับ คือรถมันทรวดทรงไม่ได้ใหญ่เทอะทะมัน มันดูกระทัดรัดมากครับ ถ้าใครมาเห็นของจริงเนี่ยคือรถมันกระทัดรัดมาก แล้วก็คนที่สูงตั้งแต่ร้อยห้าสิบเก้าขึ้นไปนี่ขับได้แน่นอนนะครับ ผู้หญิงก็ขับได้แน่นอนผมว่าคันนี้ผมดูแล้ว แล้วก็ถ้าซื้อเป็น มันมีแพ็กเกจเสริมนะที่จะเป็นระบบของ อ่ามี Quick Shifter นะ up down ให้ด้วย มันก็มีซื้อแพ็กเกจเสริมได้ แล้วก็คันนี้ ระบบโหมดขับขี่นะครับ มันก็จะมีอยู่สองโหมดก็คือโหมดฝน แล้วก็โหมดรถนะครับ ก็นี่กดได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ มันน่าจะมี อะไรที่มันมันดีมากนะคันนี้ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะลองไปขับดูนะครับ แต่ว่าผมดูด้วยสายตาเนี่ยผมว่าคนตัวเล็กนะเหมาะเหมาะกับกับคนตัวเล็กมากๆเลยแหละนะครับ เครื่องยนต์ก็เล็กนะครับอ่า ชัสซีนะชัสซีเป็นท่อเหล็กกลมก็อันนี้ก็แน่นอนครับมันให้ถึงเรื่องความเบาแน่นอน แบบนี้สเตอร์หลังใหญ่เลยนะครับ ก็ เน้น torque ก็สเตอร์หลังต้องใหญ่อะ อันนี้มันมันมี quick shifter ไหมพี่ถ้าเกิดว่าแบบ
เอ่อต้องใส่เพิ่มครับ
ไอ้แพ็กเกจเพิ่มนี่ก็คือเพิ่มได้เลยถ้าใครอยากจะ
ใช่เป็นตัวพวก
อืม
quick shift พวกนี้เราเราสามารถค่อยใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นรถเปล่ามาให้แต่ว่าถ้าเป็นรถเดิมนี่ยังไงก็
อืม
ขี่ค่อนข้างมันอยู่เกียร์เขาจะค่อนข้างชิดฮะมาไวแล้วก็เกียร์ชิดก็คือมาปื้อเราสับสับสับได้เลยเหมือนกัน
ครับ อ่า ครับผม อืม เอา ดูหน้าปัดเรือนไม้นิดนึงครับผม อืม อันนี้เป็นจอธรรมดาหรือว่าเป็น ที เอฟ ที ครับพี่
อ่าจะเรียกว่าเป็น ที เอฟ ที ครับผมในตัวนี้นะฮะก็หลักๆนะครับก็จะมีด้านล่างตามหน้าเลยตัวเนี้ย
อืม ครับผม
อ่ะเปิด
อ๋อเป็นหน้าจอสีนะ
หนึ่งไฟบอกเกียร์นะครับ
อืม
วันที่เวลานี่มีให้ปกตินะฮะ My Menu เนี่ยก็คือจะ set up display ทุกอย่างได้เลยครับทั้งพวกอ่าโหมดพวกตั้งค่าหน้าจอพวกไฟ
ครับผม
shift light พวกนี้นะ
อืม
โอเคตัวนี้ก็เป็น trip A trip B เหมือนกันนะครับ trip หนึ่ง trip สองก็คือมีให้ปกติ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัว range เอ วี หรือว่าบอกอัตราค่าเฉลี่ยนะครับหรือว่าน้ำมันในถังเนี่ยวิ่งได้กี่กิโลก็จะมีบอกตรงนี้เหมือนกัน
อืมครับผม
นี่ก็เป็นอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น
อ๋อแจ่มเลย
นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอ่าเตือน service ครับผม
อืม
ก็คือแล้วแต่ว่าระยะไหนถึงก่อนหรือว่าวันที่ถึงก่อนนะครับเพราะว่าจะมีตัวประแจขึ้นโชว์ขึ้นมา
ครับผม อ๋อ
อันนี้ก็คือ contrast ก็คือปรับความสว่างนะครับหน้าจอ
อ๋อนี่หน้าจอปรับความสว่างได้ด้วย
ปรับได้เลย
โอ้แจ่มเลยครับผม
ทีนี้ตรงนี้ก็คือปุ่มโหมดนะครับโหมดจะมีให้สองโหมดนะจะอยู่ตรงนี้เลยกดเข้าไปปั๊บนะจะมีโหมด road กับ rain นะครับให้เราเลือกสองโหมด ตัว mapping พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าปรับได้อีกทีหนึ่งนะความ sensitive ของพวก เอ บี เอส นะครับหรือว่า traction control
อ๋อ อ๋อนี่ก็สามารถปรับระดับ
ใช่
section อ่า traction control ได้ด้วย
ใช่ครับ
เอ บี เอส ก็ปรับได้อืมก็ถือว่า โอ้ก็ก็ถือว่าให้ลูกเล่นมาคุ้มเลยเนี่ย เพราะว่าบางค่ายเนี่ย อ่าอาจจะได้แค่ traction ปิดกับเปิดแค่นั้นเอง อันนี้มัน ความ sensitive เนี่ยมันกี่ระดับวะพี่
ได้สองระดับครับเดียวก็มีตามนี้เลยก็คือเป็น
อ๋อ
rain กับ road ครับ
อืม ครับผม โอเคครับ
เดี๋ยวนี้มันเป็นนะ ตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเอาได้เลยนะ
ครับผม เดี๋ยวเราลองไปขับกันดูว่าขับเดี๋ยวจะน่าจะตรงนี้เดี๋ยววนซ้ายวนซ้ายแล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถแบบนี้มันเหมาะกับสำหรับขี่ในเมืองครับมันมันเดี๋ยวเราลองดูเพราะว่า หลายคนซื้อรถมาแล้ว ขับทำงานไม่ได้เนี่ยก็ก็มีหลายคนขายทิ้งนะ ซื้อมาแล้วขับในชีวิตประจำวันไม่ได้คือแบบ ต้องกลับไปไกลๆอย่างเดียวแบบเนี้ยครับคือกลับได้แหละแต่ว่ามันเหนื่อยประมาณนั้นแต่นี่ ดูทรงแล้วน่าจะไม่เหนื่อยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบขับดูครับ เราเข้ามาดูในศูนย์กันนิดนึงแล้วว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แต่มีรุ่นพี่อยู่คันหนึ่งที่ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับก็คือนี่ นี่เป็น Street Triple พัน นะครับ นี่ Speed Triple R นะครับ อันนี้ก็เป็น สามสูบเหมือนกันนะครับสามสูบทัวพัน ที่เป็นพี่จากเจ้า เจ็ดหกห้านะ เป็นสวิงอาร์มแขนเดียวด้วยนะคันนี้ สวยมาก นี่ดูหน้าโลมาก ทัวพันนี้ก็นี่ดูอวบอุ้ม ใหญ่มาก ก็มี อีกหลายคัน นี่ Speed Street Triple อาร์ เอส ครับอันนี้ อันนี้ R อันนี้ อันนี้รถค่อนข้างเบาเลยฮะไปขับวันก่อนนี่เบามากตัวรถเบาแบบ คือมันขับง่ายมากคันนี้ เดี๋ยวเรารอ Trident มาลอง Trident ดูว่า Trident มันจะ จะจะสู้ได้หรือเปล่ากับเจ้า Street Triple อาร์ เอส แต่นี่มัน High Grade กว่านะครับ ช่วงล่าง จะดีกว่า เพราะว่านี้เป็นรุ่นกลางที่ถือว่า เป็นรถที่ดีเลยนะครับ อันนี้ปีเก่าเหรอพี่ อันนี้เป็นเป็นปีเก่ากว่ากันนู้นใช่ไหมอ๋อ เนี่ยดูหน้าดูหน้า ไฟจะ อันนี้จะโฉบเฉี่ยวกว่านะ ดูไฟ มันจะเป็นตาที่นี่กว่า แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องช่องดักลมตรงนี้เนี่ย ดูว่า เจ้าตัวเก่าเหมือนจะใหญ่กว่านะครับ เอาละเดี๋ยวรอ รีวิวเจ้า Trident หกหกศูนย์นะ